ค่ะ อุดมพรพาเพลิน แซ่บหลายพี่น้องค่ะ หมู หมูป่า นะคะ อันนี้เอาหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ มากหลายแซ่บ ไม่หยังไม่หยัง กินเมื่อนี่กินยาแม่บ่ได้เอามาหุงมาให้ นะคะ เพิ่นจะมากินนะคะ เป็นผักบุ้งนะ นี่อ่อนนะคะขี้อ่อนมากเลย <laughs> ไปกินลูกนะแซ่บๆเลยเร็วอ่อนๆยำก๊อบๆ มีสารอาหารเยอะนะคะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ อ่าเป็ดก็กินดีพี่น้อง เฮาก็ปลูกหญ้าไว้นะคะสวนเฮา อยู่มุมโน้นนะคะ ไกลๆพูดพี่น้อง อันนี้เป็นประปา ประปาหมู่บ้านนะคะ เป็นที่ของสวนอุดมพรเองนะคะ ให้เป็นสาธารณะนะคะ แซ่บหลายคักคักคัก เอาความน่าฮัก มาฝากพี่น้องนะคะ อันนี้หมู นะคะหมูป่า อ่าเพิ่นได้ จากเพิ่นมาเนาะมาอยู่น้ำเฮาได้สองเดือนแล้วพี่น้อง นะคะ ก็เดือนที่สามแล้วนะคะ เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะเจ้าถุงเงินเจ้าถุงทอง ไอ้คำคูณนะคะ ผู้หนึ่งเมียสองนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเอาความน่ารักของหมูน้อยมาฝากพี่น้องกับหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยขี้ออนไลน์เนี่ย